เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเพิ่มเพจในระบบ MyOrder ผ่านมือถือกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ หลังจากที่ทุกคนเข้ามาที่หน้าแอปของ MyOrder ให้ไปที่เมนูโปรไฟล์ที่มุมล่างขวานะครับ และเลือกจัดการ Facebook Page ครับ กดเพิ่ม Facebook Page ทางด้านล่างได้เลยนะครับ อ่ากดดำเนินการต่อครับ ถ้าใครขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้กดแก้ไขการตั้งค่าก่อนหน้าเนาะ อ่าระบบจะพามาที่หน้านี้นะครับ ให้เราเลือกใช้เพจที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ และเลือกเพจที่เราต้องการได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ให้กดดำเนินการต่อครับ เลือกบัญชีธุรกิจที่เราต้องการนะครับ อาจจะเลือกทั้งหมดนะครับ หรือว่าเลือกแค่บัญชีเดียวก็ได้นะครับ กดดำเนินการต่อครับ กดบันทึกครับ กดเข้าใจแล้วได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นเพจมาให้เราแบบนี้นะครับ ให้เราติ๊กถูกที่หน้าเพจนะครับ และกดเชื่อมต่อ Facebook Page ได้เลย อ่า แค่นี้นะครับก็จะเป็นการเชื่อมต่อ Facebook Page สำเร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดเข้าไปนะครับ และกดอนุญาตใช้งานเพจนะครับ ให้กลายเป็นสีเขียว แบบนี้เลยนั่นเองนะครับ แค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อ Facebook Page และเปิดใช้งานเพจในระบบ MyOrder ผ่านมือถือเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ไม่เข้าใจหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนติดปัญหาอะไรนะครับ สามารถติดต่อสอบถามแอดมินของ MyOrder ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ